ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็น EP ที่2นะเกี่ยวกับระบบจุดระเบิดนะวันนี้จะเกี่ยวกับหลักการทำงานของระบบจุดระเบิดแบบ ธรรมดานะครับก่อนที่จะรู้จักหลักการทำงานเนี่ยให้รู้จักส่วนประกอบก่อนนะครับส่วนประกอบแรกเป็นแบตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นแหล่งจ่ายนะครับในระบบจุดระเบิดทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่2ก็จะมาผ่านฟิวส์นะครับซึ่งฟิวส์อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็จะมาที่สวิตช์กุญแจ นะครับจากสวิตช์กุญแจเสร็จแล้วก็จะมาตัวต้านทานคอยจุดระเบิดนะครับแล้วก็มาที่ คอยจุดระเบิดเสร็จแล้วก็จะมาลงกาวที่หน้าทองขาวนะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดของ ชุดหน้าทองขาวอันนี้ขอแกะให้คุณหน่อยครับแกะเลยครับ คราวนี้ก่อนที่จะปฏิบัติงานให้เราถอดขั้วลบออกก่อนเนาะถอดขั้วลบ เราถ่ายเข้ามาซูมได้เนาะ ตัวแรกแบตเตอรี่ทำหน้าที่ในการอะไรครับ ในการเก็บและจ่ายกระแสไฟให้กับวงจรระบบจุดระเบิดทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่2เนี่ยฟิวส์อยู่ด้านหลังนะครับฟิวส์เนี่ยจะทำหน้าที่ในการป้องกันกระแสไฟฟ้าลัดวงจรในกรณีที่อะไรครับมีสายบวกแตะลงกับสู่โครงนะครับ ตัวที่3เป็นตำแหน่งของสวิตช์กุญแจนะครับซึ่งตำแหน่งสวิตช์กุญแจมันก็จะมีตำแหน่งอะไรครับ off อะไรครับ ตอนแรกขอโทษมันมีตำแหน่งล็อกก่อนตำแหน่งล็อก ตำแหน่ง off ตำแหน่ง ACC นะครับแล้วก็ตำแหน่ง on กับ start นะครับซึ่งในที่นี้เราจะใช้ในตำแหน่งของตำแหน่ง on นะครับก็คือตำแหน่ง IG เข้าไปนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีขั้ว IG ขั้ว IG ในการแตะอยู่นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น อะไรครับตัวต้านทานคอย จุดระเบิด นะครับตัวต้านทานภายนอกของคอยจุดระเบิดนะครับชุดตรงนี้นะครับชุดตัวข้างล่างเป็น ชุดของคอยจุดระเบิดแบบธรรมดานะครับซึ่งข้างในนี้ก็จะประกอบไปด้วยขดลวดปฐมภูมิและก็ขดลวดทุติยภูมินะครับขดลวดปฐมภูมิเป็นขดลวดแรงดันต่ำ นะครับซึ่งเป็นขดลวดที่ให้กระแสไฟฟ้าแรงดันต่ำผ่านอย่างเดียวนะครับส่วนขดลวดทุติยภูมิเนี่ยจะเป็นขดลวดแรงดันสูง นะที่ผลิตกระแสไฟฟ้าแรงสูงออกมา แล้วก็ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นหัวเราเตอร์เอาดึงขึ้นมาหน่อยครับดึงขึ้นมา อันนี้ตัวนี้เป็นหัวโรเตอร์ แล้วก็จุดสำคัญก็จะมีอะไรครับ ชุดหน้าทองขาวนะครับ ชุดหน้าทองขาวเนี่ยมันจะเปิดปิดได้ นะครับเป็นหน้าสัมผัสนะครับ ซึ่งก็จะมีอะไรครับ มี คล้ายๆกับเพลาลูกเบี้ยว ในการเปิดปิด นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีตัวนี้อยู่เป็นอะไรครับคอนเดนเซอร์ คราวนี้หลักการทำงานเป็นยังไงนะครับหลักการทำงานเนี่ยกระแสไฟจากแบตเตอรี่ขั้ว B นะครับไหลผ่านฟิวส์ นะครับมาที่สวิตช์กุญแจขั้ว B นะครับมาที่สวิตช์กุญแจขั้ว B เมื่อไหร่ที่เราเปิดสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง IG นะครับเอาตำแหน่ง on นะครับ B กับ IG ก็จะสัมผัสกันนะครับ IG ก็จะวิ่งมาที่ตัวต้านทานคอยจุดละ ตัวต้านทานภายนอกของคอยจุดระเบิดนะครับผ่านตัวต้านทานภายนอกมาที่ ขั้ว บวกของ คอยจุดระเบิด นะครับผ่านขดลวดปฐมภูมิ ซึ่งเป็นขดลวดแรงดันต่ำ นะครับเสร็จเรียบร้อยมาออกที่ ขั้วลบของคอยจุดระเบิด แล้วก็จะวิ่งลงมาครับวิ่งลงมาอะไรครับ มาลงกาวที่หน้าทองขาว ซึ่งหน้าทองขาวลงกาวก็คือเป็น ลงกาวอย่างเงี้ยครับชิดลง นะครับลงกาวแล้วเกิดอะไรขึ้นครับยังไม่เกิดอะไรขึ้น นะครับแต่กระแสไฟแรงต่ำเนี่ยผ่านขดลวดปฐมภูมิเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งสตาร์ทก็คือกดลงสุดเนี่ย เขาบอกว่าเครื่องยนต์มันหมุนพอหมุนปุ๊บหัวโรเตอร์ก็ หมุนนะครับพอหมุนเมื่อไหร่เนี่ย หน้าทองขาวก็จะอ้าออก พออ้าออกเนี่ยจะเป็นการตัดการลงกาวที่ขดลวดปฐมภูมิทำให้เกิดแรงเหนี่ยวนำที่ขดลวดทุติยภูมิ ผลิตกระแสไฟฟ้าแรงสูงจ่ายมาครับ จ่ายมาที่ ชุดจานจ่ายนะครับผ่านหัวโรเตอร์หัวโรเตอร์อยู่ไหนครับผ่านหัวโรเตอร์นะครับผ่านหัวโรเตอร์เสร็จแล้วก็ วิ่งไปไหนครับวิ่งไปที่สายไฟแรงสูงแล้วก็จุดประกายไฟที่หัวเทียน นะครับในห้องเผาไหม้ นะครับซึ่งตอนที่หัวเทียนจุดประกายไฟเนี่ยเป็นไอตำแหน่งที่หน้าทองขาวมัน อ้าออกนะครับแต่ในขณะเดียวกันหน้าทองขาวอ้าออกเนี่ยกระแสไฟจากแบตเตอรี่ ก็ยัง วิ่งมาที่ขดลวดปฐมภูมิอยู่แต่ลงกาวไม่ได้ ก็จะอะไรครับก็จะไหลมาเก็บประจุไว้ที่ คอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ก็จะเก็บประจุไว้ทั้งหมดเลย นะครับแล้วเมื่อไหลที่หน้าทองขาวลงกาวอีกครั้งหนึ่งคอนเดนเซอร์ก็จะคายประจุลงกาวทั้งหมด นะครับก็เลยทำให้กระแสไฟไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิเยอะพอเยอะปุ๊บถูกการตัดการลงกาว อีกครั้งหนึ่งก็จะเกิดแรงเหนี่ยวนำที่ทุติยภูมิผลิตกระแสไฟฟ้าแรงสูงจ่ายมาที่หัวเทียนค่อนข้างเยอะ นะครับนี่ก็เป็นหลักการเบื้องต้นของระบบจุดระเบิดแบบธรรมดา นะครับก็ใครที่ไม่เข้าใจก็เดี๋ยว ค่อยไปอะไรนะเขาเรียกว่าไป return ไปอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็ลองฝึกทบทวนหลายๆครั้งเดี๋ยวเราก็จะจำนะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็มีการแนะนำนะครับเกี่ยวกับหลักการทำงานเพียงเท่านี้นะแต่ก่อนที่จะ จบของหลักการทำงานให้ต่อให้วงจรใช้ได้ก่อนเอาต่อครับ ตามปกติแล้วตรงนี้นะครับจะต้องเข้าอยู่ที่ชุดจานจ่าย นะครับแต่ตรงนี้เราต้องการทดสอบว่าไฟมาออกที่อะไรครับ ออกจากที่ขดลวดทุติยภูมินั้นออกหรือไม่ครูก็เลยต่อตรงนี้เลยนะครับเพื่อให้เห็นประกายไฟ นะครับแล้วก็ใส่ขั้ว ลบ คราวนี้ข้อควรระมัดระวังก็คือถ้าเราใส่ขั้วลบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับกระแสไฟที่ไหลผ่านพวกสวิตช์กุญแจพวกนี้ยังเป็นแรงดันต่ำอยู่ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าออกมาจากคอยจุดระเบิดโดยเฉพาะขดลวดทุติยภูมิเมื่อไหร่เนี่ยเป็นแรงดันสูง นะครับแรงดันตั้งแต่ 10,000 ถึง 18,000 โวลต์อย่างนั้นค่อนข้างอันตรายงั้นเวลาสตาร์ทก็พยายามอย่าเอามือไปลงกาวนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ท นะครับ สตาร์ทปุ๊บก็จะมีอะไรครับ กระแสไฟเกิดขึ้น นะครับก็ถือว่าหลักการทำงานครบวงจร นะครับสำหรับ EP นี้เกี่ยวกับ ระบบการทำงานของ จุดระเบิดแบบธรรมดานะครับก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามกับ EP หน้าก็คือ ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ